สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแจกสกุชชี่กันนะคะ ก็อันนี้มันบีบนุ่มๆ slow slow แล้วมันบีบง่ายๆค่ะ easy easy มากเลยค่ะ แต่เราจะมีข้อถามนะคะคำถามนะคะ เอาเป็นว่าเราจะมีหนึ่งข้อคำถามนะคะ ถ้าใครตอบถูกอ่ะ พี่ให้เลยหนึ่งชิ้น แล้วเราจะให้ไปดูนะคะ ว่ามันเกี่ยวกับอะไรหมุนไปเลยค่ะคุณ ไม่เห็นขวด น้องๆก็คงเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ คนที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะคะ จะได้สกุชชี่แต่ว่าเราจะมี
สุ่ม คนที่ ตอบถูกจับฉลาก
เรา
จะสุ่มจับ
พี่โปรดิวเซอร์เขาบอกเราว่า ให้สุ่มค่ะ ให้สุ่มเลือกคนที่ตอบถูกค่ะ น้องๆคะ เมื่อกี้น้องๆเห็นขวดน้ำไหมคะ ขวดน้ำมันนั้น มีหลอดสีอะไรคะ ถ้าน้องๆตอบถูกพี่ให้สกุชชี่ไปเลยหนึ่งชิ้น
รีรัน
ก็คือสกุชชี่นั้นบีบนุ่มมาก แต่พี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะน้องๆ ถ้าอยากได้จริงต้อง พิมพ์มาเยอะๆค่ะ แล้วพี่ขอให้น้องๆติดตามหรือ subscribe Bam Bear Channel ค่ะ พี่ก็ไม่มีอะไรมาก